ผัสสะนั้นไม่ใช่เรา เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นเพียงธาตุที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ในชาตินี้ และทุกๆชาติถ้าหากว่ามีการเกิดขึ้นก็เป็นเพียงธรรมชาติเท่านั้น เช่น เวลาที่เราเห็นทางตาเป็นผัสสะกระทบกับรูปนั่นคือวิญญาณกำลังทำหน้าที่วิญญาณไม่ใช่เรา ถ้าเราได้ยินเสียงมีผัสสะกระทบทางหู ก็คือวิญญาณทำหน้าที่รู้แจ้งเสียง ไม่ใช่เรารู้แจ้งเสียง ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ศัพท์มรรควิธีว่าให้ควบคุมผัสสะเพื่อละนันทิศัพท์นี้จึงผิด เพราะว่าธรรมชาติของวิญญาณควบคุมไม่ได้ ฉะนั้นถ้าวิญญาณเกิดขึ้นตั้งขึ้นเมื่อไรทางอายตนะทั้งหกนั่นคือมีเหตุมีผลของกรรมปรากฏแล้ว วิญญาณก็ตั้งขึ้นได้ เพราะมีอารมณ์ให้ตั้งขึ้น ทางที่ดีที่สุดนะคะ เราควรที่จะกำหนดรู้ว่าขณะนี้มีการกระทบทางตาเห็นรูปารมณ์ไม่ใช่เราเห็นกำหนดรู้ให้เป็นปัจจุบันให้ทันให้ได้ ถ้าเรากำหนดรู้ไม่ทัน เราก็เพียงแค่บอกตนเองว่าเมื่อกี้เนี่ยมีผัสสะทางตาแล้วไม่ใช่เราเห็นนะมีผัสสะทางหูแล้วไม่ใช่เราได้ยินนะ ถ้าเรากำหนดอย่างนี้บ่อยๆในชีวิตประจำวัน ก็จะมีปัญญาแล้วก็เบื่อหน่ายก็ออกจากทุกข์ได้ไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตาย เพราะว่าเข้าใจผัสสะจริงๆนะคะ ไม่ใช่เรานะไม่มี